อะไรนะคะ ก็ไอนะฮะฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ ว่าเปิ้ลเถอะ ต้องอยากเต้นเพลงก็ไอนะฮะเอาอีกแล้ว ลง TikTok อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลืม
อะไรอะคะ
มีกี่คน
อุ้ย
มีกี่คนคะ
ได้ของ
แม่ แม่ก่อนนะ
เอ้ย
ให้แม่ก่อน
คุณพี่
อย่างสวยอ่ะ
นี่ หมายถึงพวงกุญแจใช่ไหม
อ่าคนแจกค่ะ ได้สองอันเลยตอนนี้
รับวัตถุมงคลค่ะ
เออ
เชิญ ออกไม่ได้ พี่ช่วยหน่อย แม่เอา
หมดเลยเหรอโป้
นี่เธอทำเป็นคนเดียวเลยเหรอ
เอาไปหมดเลย
มีกี่อันเนี่ยพอกัน อ๋อได้แล้วเหรอ โอเค เอาเหลือไว้ให้ตัวเองด้วยนะ ใช่ไหม เอาเก็บไว้ด้วยนะ
เสื้อหลวมเลยอ่ะ เอ้า
โอ๊ย เอามาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ฮะ ไหนนี่เหรอ
จะกองดูแลผมด้วย ผมยุ่ง
หนูเนาะผมยุ่ง
สวยแล้ว
เองไม่พูดหรอผมรักคุณนะ
ได้แล้ว ผมรักอุ้ยผมรักคุณ
ได้ปะ โอ้ย
<laughs> แล้วมุกไม่ทัน
อ่ะ ได้
ให้
ได้แต่ขอได้แต่ขอเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ปะเนี่ย เอาเหรอ
ยังบ่ได้
เราสิเข้าใจว่าได้บ่ได้ไปเนี่ย
พี่ได้ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
พอกันไหมเด้อ
เดี๋ยวแล้วท่านได้บอกหวย
หึ
ท่านได้บอก
บอกหวย ตัวใดล่ะบาด
เอา ตัวใดล่ะ
เราบอกว่าถ้าได้บอกหวยอยู่
ปกติสิบอกหวยนะ
อายุเจ้าเท่าไหร่
ฮะ
ซื้ออายุเจ้าหั่นล่ะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
42
อายุเท่าไหร่
36
36อ่ะล่ะซื้อเลย36
แล้วพักก็ออกจริง แบบไป
คนละเลขเลยคนละอายุ โอเคค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
ซื้ออายุเจ้าของอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะ
ค่ะ
อีสานลำพุ่งไปต่อ
อันบ่ทันได้ไปค่ะ ยังไม่เข้าผับเดี๋ยวค่อย พักให้ทีมงานไปสอบก่อนตอนนี้ไป
อยากกินอย่างเดียว
อายุยังบ่ทันถึงบ่
สอบครึ่งวงแล้วตอนนี้
อายุยังทันถึงสอบพักก็ได้
ยังไม่ถึงแม่ ทีมงานไปสอบครึ่งวงเลย
เสร็จเสร็จ